ยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะฮะเนาะก็ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องซื้อเหรียญและขายเหรียญ โอเค FC ฮะเดี๋ยวคลิปนี้ป.ปลาพา FC มาเปิดกล่อง ซึ่งภายในบรรจุเหรียญภายในบรรจุเหรียญเนาะ ก็เหรียญนี้ส่งมาจากคุณอะไรนะคุณเฉลิมฮะคุณเฉลิมรู้สึกว่าคุณเฉลิมนี่จะเป็น FC ทางโคราชใช่ไหมFC ลูกหลานยะโม FC ฮะถ้าหากว่าปาจำไม่ผิดน่าจะเป็น FC ชาวโคราชถ้าหากว่าปาจำผิดไปก็กราบขอโทษด้วยเนาะก็ ช่วงนี้คนส่งเหรียญนักสะสมที่ส่งเหรียญมาหลายๆคนหลายๆท่านปาปลาก็อาจจะจำผิดบ้างเพราะบางกล่องเขาก็จะไม่มีจังหวัดบอกใช่ไหมฮะเขาจะไม่มีจังหวัดบอกอันนี้หน้าหลังก็ไม่มีแต่ป.ปลาจำได้ฮะป.ปลาจำได้เนาะก็ประมาณเนี้ยจำเป็นต้องลบที่อยู่แล้วก็เบอร์โทร FC ฮะเพื่อตัดปัญหาความยุ่งยากไปเนาะ ป.ปลาเปิดกล่องไปพูดคุยกันไปนะ ปกติแล้วนักสะสมท่านนี้ถ้าป.ปลาจำท่านนักสะสมไม่ผิดเนี่ยจะเป็นนักสะสมที่ส่งมาแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องมีเหรียญ เด็ดหายากอะไรประมาณนั้นอย่างที่ป.ปลาขึ้นหน้าปกคลิปไปเนาะ <laughs> โอเคนะเปิดกล่องรับซื้อเหรียญกันเนี่ยเบาๆแค่เนี้ย FC ฮะนะ เหรียญที่มีระดับเนี่ยป.ปลาว่ายังไงก็คงจะเป็นเหรียญที่ ได้รับความนิยมกันบ้างละอุ้ยติดมือแล้วเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นใบรายการหมายเลขบัญชีธนาคารกับเบอร์โทรแล้วก็ใบรายการจำนวนของเหรียญFC ฮะประมาณนี้เนาะปื๊ดวางไว้ก่อนวางไว้แล้วเรา มาทำการบ้านฮะการบ้านที่อาจารย์ป.ปลาให้ไปจำได้ไหมจำได้ไหมFC ฮะอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนฮะกดให้หมดฮะกดอย่างเดียวเลย FC ฮะเนาะก็กดแชร์ไปด้วยช่องของป.ปลานั้นจะได้ไป สู่สายตาญาติพี่น้องของ FC ทุกคนทุกท่านฮะไม่ว่าจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายเนาะก็เขาจะได้รับรู้ว่าช่องของป.ปลานั้นเป็นช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญเนาะเวลากดติดตามป.ปลาแนะนำให้กดติดตามถึงรู้สึกว่าจะเป็นกดติดตามทั้งหมดเลยนะกดติดตามทั้งหมดนั้นจะรับรู้ข่าวสารช่องของป.ปลาทั้งหมดว่าราคาเหรียญที่ช่องของป.ปลารับซื้อนั้นราคาเท่าไรวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ราคาเท่าไหร่ชนิดราคาแบบไหนเหรียญแบบไหนหาง่ายมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญเหรียญไหนหายากอะไรประมาณนั้นโอ้โหโชว์กล่องเปล่าสนานเลยลืมดึงออก FC ฮะ มายังไงก็แล้วแต่นะเรา ดึงออกปอปาใส่ถุงมือไงนะดูเหมือนพิลิพิไลใช่ไหมไม่ใช่ FC ฮะนะถ้ามีเนี่ยถ้ามีเทปกาวมาเนี่ยปอปาจะต้องระวังนิดหนึ่งฮะเกาะแล้วไม่ต้องทำงานทำการไม่ต้องทำคลิปวิดีโอกันพอดีนะก็เกาะกันอยู่อย่างนี้แหละ <laughs> ปอปาขออนุญาตป่าทิ้งอย่างนี้เลยเนาะเพราะว่าติดมือ FC ฮะเขาติดมือนะไม่เป็นไรเนาะเป็นเหรียญไม่ใช่แบงค์ใช่ไหมฮะอ่ะโอเคเนาะก็มาช่วง ระยะหลังๆเนี่ยก็เริ่มมีนักสะสมนั้นไว้ใจช่องของปอปาฮะส่งทางเหรียญที่ไม่ได้รับซื้อด้วยเหรียญที่รับซื้อด้วยฮะปนเปเฮลักกันมาทางไลน์ฮะส่งมา เพียบเลยช่วงนี้ก็อาจจะตอบกลับล่าช้าบ้างตัวปอปาเองก็งานค่อนข้างเยอะอ่ะเห็นแล้ว FC ฮะนะเป็นเหรียญโบราณสมัยรัชกาลที่ 5 เห็นแล้ว FC ฮะไม่ใช่รัชกาลที่ 5 อย่างเดียวนะตรงนี้น่าจะเป็นรัชกาลที่ 7 มาดูเหรียญกันเลย FC ฮะนี่คือเหรียญ โบราณสมัยรัชกาลที่ 5 พูดไปแล้วนี่ก็ FC ฮะปัจจุบันวันนี้ก็ เดิมๆเลยนะเดิมๆแล้วก็โอ้โห สมัยก่อนนี่ถือว่าเป็นเหรียญหายากนั่นแหละปอปาเข้าใจนะหายากมากๆเลยนะปัจจุบันนี้ถึงจะพบเจอกันได้บ้างแต่ยังไง FC ฮะเขาก็ยังเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอยู่นั่นแหละนะอันนี้คือเหรียญร.5ตราแผ่นดินอ่ะมีรอสอไหมเดี๋ยวมาพลิกดูหนังได้มากี่เหรียญนะอุ้ยได้มาหลายเหรียญหลายเหรียญฮะเนาะได้มาหลายเหรียญเปิดให้หมดทีเดียวเลยเนาะได้มาหลายเหรียญเนี่ยนักสะสมหลายคนหลายท่านที่ถามมาว่าเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะฮะ คำว่าเริ่มต้นเนี่ยปาปาก็เริ่มต้นให้เหรียญละ400คันนี้ต้องดูว่าเหรียญของท่านเนี่ยนะคุณภาพ ผิวเหรียญเนี่ยได้400หรือเปล่าตรงนี้ต้องมาคุยกันแบบชัดเจนด้วยนะฮะ หลายคนหลายท่านเริ่มถามนะเริ่มซื้อเริ่มต้นเหรียญละเท่าไหร่ ปอปาเก่งว่าพอปอปาบอกไปว่าเริ่มต้นเหรียญละ400เนี่ยข้อจำกัดก็มีใน FC ปอปายืมคลิปของคุณเฉลิมใช่ไหมอ่ะมาทำคลิปนิดนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวขอพูดนอกรายการเหรียญคุณเฉลิมนิดนึงขออนุญาตคุณเฉลิมนะฮะคือหลายคนหลายท่านแล้วล่ะถามว่าเหรียญร.5ตราแผ่นดินไม่มีรสช่องปอปาเริ่มต้นรับซื้อที่เหรียญละเท่าไหร่ FC ฮะปอปาเริ่มต้นให้เหรียญละ400คำว่าเหรียญเริ่มต้นเนี่ย ต้องฟังปอปาให้ดีนะฮะเหรียญเริ่มต้นต้องเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วแต่ว่าขอบสวยกลางเหรียญชัดเจนนะฮะขอบไม่บิ่นกลางเหรียญไม่มีแผลเป็นแบบชัดเจนนึกออกไหมฮะเพราะว่าเดี๋ยวคำว่าปอปาบอกแล้วนี่เริ่มต้นเหรียญละ400เดี๋ยวท่านก็จะไปจับเหรียญบิดเหรียญเบี้ยวเหรียญผุเหรียญพังเหรียญสนิมกัดลวดลายไม่เห็นลวดลายแล้วแบบนี้นึกออกไหมฮะต้องคอยระวังด้วยนะฮะนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาทวงติ่งคุณประกาศรับซื้อแล้วเนี่ยเพราะว่าคนขายเหรียญปอปาเข้าใจนะฮะนะเพราะว่าเราตั้งราคาเริ่มต้นแล้วเนี่ย เริ่มต้นก็คือปอปาจะพูดเสมอว่าเริ่มต้นส่งต่อได้นะอย่าไปหาจับเหรียญเบี้ยวเหรียญบิดเหรียญงอเหรียญชำรุดทรุดโทรมภาษาวงการเหรียญเรียกว่าเหรียญเน่าอ่ะนะคำว่าเหรียญเน่าเลยเนี่ยต่อให้จะให้เป็นเหรียญโบราณรัชกาลที่5รัชกาลที่4ก็ตาม FC ครับถ้าหากเน่ามากๆเนี่ยนะ ก็ไม่ได้ราคาเริ่มต้นดีไม่ดีขายไม่ได้ในช่องของปอปาด้วยนะฮะฉะนั้น ใครนักสะสมท่านใดก็อย่าไปหาจับเหรียญเหมาเหรียญที่ ยังไงก็แล้วแต่ฮะแต่ FC นะก็ราคาเริ่มต้นผ่านการใช้งานได้ป.ปาจะใช้ต่อท้ายคำว่าใส่ผ่านการใช้งานแต่ส่งต่อได้ป.ปาเริ่มต้นให้เหรียญละนึกออกไหมฮะ นะฉะนั้นอ่ะไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ราคาเท่าไหร่ก็ตามเนาะอ่ะนอกรายการเยอะละแต่ว่าปายืมเหรียญละ5ตราแผ่นดินมาพูดจาบอกกล่าวเล่าขานให้กับนักสะสมทางบ้านมีหลายคนหลายท่านถามป.ปามาเริ่มต้นเหรียญละเท่าไหร่รอ5ตราแผ่นดินไม่มีรอสอเนี่ยคำว่าเริ่มต้นป.ปาชี้แจงให้ทราบแล้วนะอย่าไปจับเหรียญเบี้ยวมาละป.ปาไม่รับนะฮะเนาะอ่ะ นี่คือเหรียญรอ5ตราแผ่นดินฮะ FC ทั้ง 3-4 เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญแท้แต่ว่าค่อนข้างจะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานฮะลวดลายก็ล้มกันไปลงไปบ้างอ่ะขอบนะท่านผู้ชมนะฮะนะขอบเงี้ยป.ปาไม่มั่นใจจริงว่าแอดมินเขาจะกล้าให้400หรือเปล่าเพราะว่าช่องของป.ปาเป็นช่องที่พูดชัดเจนแล้วนะฮะอันนี้ก็ ฝากถึงนักสะสมทุกคนนั่นแหละไม่ใช่เจ้าของเหรียญท่านนี้นะฮะป.ปายืมเหรียญของท่านด้วยนะคุณเฉลิมนะเอามาเป็นอาจารย์ช่วยกันเนาะช่วยนักสะสมทางบ้านเจ้าอื่นเขาได้รู้นะถ้าหากอ่ะนะก็ยังไงต้องดูขอบด้วยนะฮะถ้าขอบเสียมากๆเนี่ยเวลาป.ปานำเสนอไปป.ปาก็ติดขัดในด้านคำพูดเหมือนกันเนาะฉะนั้นก็ถ้าหากเหรียญขอบเสียมากๆเราก็อาจจะรับซื้อราคาต่ำลงถึงไม่รับซื้อเลยก็ได้โอเคนะฮะเราได้แบบรอ5ตราแผ่นดินไม่มีรอสอ FC ฮะมา3เหรียญนะดูกันมันเผินอย่างนี้แหละเดี๋ยวทางด้าน สภาพผิวเหรียญแอดมินเขาจัดการเองเนาะแล้วก็ได้แบบรอสอ121มาอีก1เหรียญ FC ฮะนะอ่ะ เหรียญรุ่นนี้ก็ผลิตออกมาหลายปีแล้วเนาะก็อาจจะมีผิวผุผิวพังกันบ้างขอบล้มขอบหายเม็ดไข่ปลาอยู่ใต้วิ่งขอบเหรียญก็อาจจะหายไปที่จริงแล้วป.ปาก็ดูหมดทุกจุดนั่นแหละท่านผู้ชมครับเพราะว่าตอนเนี้ยรู้ไหมฮะเหรียญรอ5ตราแผ่นดินแบบไม่มีรอสอนั้นสภาพเน่าๆเนี่ยถูกเทออกมาขายฮะถ้างั้นนักสะสมหลายคนหลายท่านไม่ถามช่องป.ปาเหรียญทุกเหรียญเริ่มต้นที่เท่าไหร่ป.ปาเจอบ่อยคือป.ปาเองก็ไม่ได้ตกข้อมูลนะป.ปารู้ว่าเหรียญทุกชนิดราคาไม่ว่าจะเป็น1บาท2บาท5บาท10บาทจะเป็นที่ระลึกหรือเหรียญหมุนเวียนแล้วนะจะโดนถูกถามบ่อยเพราะช่วงนี้เหรียญถูกเทออกมา นักสะสมหลายคนหลายท่านก็จะเทเหรียญที่ไม่สวยออกมาเพื่อจะมาเอาราคาเริ่มต้นในช่องของป.ปาฮะป.ปาบอกชัดเจนอยู่แล้วเพราะป.ปาอยู่ไปป.ปาก็ศึกษาเหรียญไปนี้ป.ปาพูดถึงนักสะสมท่านอื่นนะฮะพยายามจะถามเหรียญ10บาท2สีหมุนเวียน2สีที่ลึกอะไรประมาณนี้มาเยอะแยะมากมายไก่กองเลยนะก็ป.ปายืมคลิปตรงนี้นะจะบ่งบอกความจริงนะให้ศึกษาคำพูดป.ปาด้วยเนาะอ่ะอย่างนี้เหรียญเราห้ามาอันนี้เหรียญนี้ไม่เป็นไรเนาะ งั้นมาดูอันนี้ดูเหรียญเรา7ก่อน FC ฮะดูเหรียญเรา7ผ่านไปกี่นาทีแล้วเนี่ยเวลาป.ปาพูดป.ปาจะค่อนข้างพูดนอกรายการของเหรียญใช่ไหมอ่ะอันนี้ก็อีกเหรียญหนึ่งฮะ ใครที่มีนะครับว่าจะเป็นเหรียญรอ5นะเหรียญรอ6เหรียญรอ4อะไรประมาณนี้อันนี้ดูควบเลยเนาะอันนี้เป็นเหรียญเฟือง FC ฮะเหรียญเฟืองเป็นของชุดรอ5ตราแผ่นดินนี่แหละนะเหรียญเฟืองเล็กๆเนี่ยเหรียญชุดนี้จะมี1สลึงด้วยนะ1สลึง จะมีเหรียญเฟืองเหรียญ1สลึงแล้วก็เหรียญ1บาทหรือเดิมก็เป็น1บาทก่อนอันนับง่าย1บาท1สลึงแล้วก็มาเฟืองนะเหรียญเฟือง FC ฮะก็เริ่มต้นซื้อกันปัจจุบันนี้ก็หลายคนก็จะรู้ฮะนะเหรียญสภาพผ่านใช้ราคาก็อยู่ที่หลักร้อยนะถ้าเน่ามากๆก็ขายไม่ได้เช่นเดียวกันเนาะเหรียญเฟืองใครที่มีนะฮะปอปารับซื้อตามสภาพปอปาบอกเลยนะฮะเนี่ยเหรียญรอ5เห็นอย่างเงี้ยนะรอ5ไม่ว่าอาจจะเป็นชนิดราคาบาทสลึงเฟืองอะไรประมาณเนี่ย2สลึงทุกแบบล้อ4ล้อ5เนี่ยราคาก็อยู่กันที่หลักร้อยหลักพันเท่านั้นสูงสุดนะฮะนะถ้าปอปาจะบอกว่าหลักร้อยเลยถ้าหาเหรียญของท่านสวยล่ะนะก็จะบอกปากดราคาอีกนะเหรียญเหล่านี้ถ้าสวยจะจัดก็ถึงหลักพันนะซื้อขายในวงการบ้านเราจริงๆนะฮะโอเคเนาะหลักร้อยถึงหลักพันประมาณนี้แหละจะพันกว่า 2,000 5,000 ปอปาไม่รู้ใช้คำว่าหลักพันนะฮะแล้วแต่เราจะตกลงกันเนาะ อ่ะอันนี้ก็จบจากเหรียญเฟืองใช่ไหมเฟืองร5นี่คือเหรียญตราแผ่นดินขนาดย่อหรือตราแผ่นดินขนาดเล็กฮะย่อมาจากเหรียญเนี้ยเขาประมาณนั้นโอเคไหมฮะอยู่ในชุดเดียวกันนะ ต่อมาฮะมาดูเหรียญราชการ <laughs> มาดูเหรียญรัชกาลที่7ฮะท่านผู้ชมฮะ FC ฮะ นี่คือเหรียญ25สตางค์นะเหรียญ25สตางค์ชัดเจนฮะพอมาถึงรัชกาลที่7ใช้คำว่า25สตางค์ก็คือเหรียญ1สลึงนั่นแหละนะเหรียญ1สลึงนั้นหน่วยตรงนั้นนะท่านผู้ชมฮะจบอยู่ที่รัชกาลที่6พอมาถึงรัชกาลที่7ก็เปลี่ยนคำว่าสลึงมาเป็น25สตางค์ใช้คำว่าสตางค์แทนสลึงก็แล้วกันรัชกาลที่7ประมาณนี้แหละเนาะแต่พูดไปก็ยาวเดี๋ยวว่างปามานั่งพูดคุยด้วยอ่ะ FC ฮะซื้อตามสภาพนะสวยจัดๆผิวไฟเดิมๆฮะก็ราคาผิวไฟเดิมๆติดกันบ้างนะทุกอย่างสมบูรณ์นั่นแหละสมบูรณ์ขอบสมบูรณ์กลางเหรียญยังไม่พอ FC ฮะต้องสมบูรณ์เรื่องผิวด้วยนะปาถึงจะกล้าซื้อหลักพันบาทนึกออกไหมฮะ เพราะว่าเหรียญทุกวันเนี้ยนักสะสมเห็นว่า ยังไงพอเหรียญไม่ค่อยสวยมาเปิดโฉมทีนึงราคาหลักร้อยเนี่ยเหรียญสวยก็จะขายนักสะสมก็จะคอยระแวงก็คิดว่าราคาตกแล้วร่วงแล้วไม่ใช่นะฮะเหรียญโบราณเนี่ยซื้อขายกันตามสภาพนะฮะนะตามสภาพสังเกตดูปอปาไหมเวลาเหรียญไม่สวยเหรียญละ5ตาแผ่นดินเนี่ยยกตัวอย่างนะฮะไม่มีรสปอปาขายออกเหรียญละ500-600ใช่ไหม พอมาได้เหรียญสวยขึ้นมาปอปาก็ขายออกเหรียญละเป็นพันก็มีหลังใหม่นี่เจอเป็นพันหลายเจ้าเพราะปอปาบางครั้งปอปา พอเหรียญช่วงเหรียญราคาร่วงปอปาขายลังใหม่ปอปาจะไปคุยกับนักสะสมนึกออกไหมฮะนะไปชี้แจงให้เขาเข้าใจว่าเหรียญทุกเหรียญนั้นซื้อขายกันตามสภาพโอเคเนาะเอาเมื่อกี้หยิบเหรียญรัชกาลที่7มาเนี่ยรัชกาลที่7ก็เหมือนกันนะผู้ชมฮะซื้อขายกันหลักร้อยเหรียญเนี่ยจะโดนกี่ร้อยเท่านั้นเองนะก็มีตั้งแต่ บอกตรงๆนะฮะ หลักร้อยก็200 300 400 500 600ไปถึงหลักพันจะพันกว่าไหมถ้าสวยจัดๆจะถึง 1,500 2,000 ไหมขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญนะแล้วก็เวลาที่นักสะสมเขารับต่อจากช่องของปอปาในเวลานั้นๆด้วยนะไม่ใช่จะซื้อสุ่ม4สุ่ม5ราคาแพงเหมือนที่ว่าเขาประมูลออกมาประเมินออกมาปอปาก็ขาดทุนยับไปเลยแหละนะฉะนั้นก็ต้องปอปาต้องติดตามทางด้านราคาเหรียญชัดเจนด้วยแต่ว่าราคาความมาตรฐานเขามีอยู่เมื่อหลายปีก่อน FC ฮะนะปอปาไม่ใช่ว่าจะตามการตลาดอย่างเดียวเพราะปอปาเชื่อว่าเหรียญที่หายากเนี่ย ป.ปาบอกเลยฮะ ยังไง วันใดวันหนึ่งนักสะสมเขาก็มองคุณค่าเขากล้าสู้ราคานะแต่ปัจจุบันนี้ก็ต้องใช้เวลาต้องเสี่ยงด้วยโอเคเนาะอ่ะจบละหลายนาทีใช่ไหมอันนี้เหรียญของคุณเฉลิมป.ปาขออนุญาตนำเหรียญคุณมาบอกกล่าว FC ทางบ้านด้วยเนาะหลายคนหลายท่านก็ยังไม่เข้าใจนะอันนี้เป็นเหรียญ10 บาท FC ฮะนานและไม่ได้เจอนะ เนี่ย72 ปีของการลุกเสือโลก10 บาทที่ระลึก FC ฮะสวยจัดๆนี่ยังไม่ค่อยจะเจอครับมาระยะหลังเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนะอันนี้ผิวเดิมเขายังหลงเหลืออยู่นะเป็นเหรียญนิกเกิลเขายังอยากจะฟ้องความเงาขึ้นมาได้ชัดเจนฮะแต่ว่าเป็นเหรียญที่รู้สึกว่าจะขอบบิ่นตรงนี้นะแล้วก็จะมีแผลลวดร่องรอยของขนแมวนั่นแหละท่านผู้ชมฮะคือ เนี่ยเหรียญเวลาเปลี่ยนมือกันบ่อยๆใช่ไหมฮะเนาะเปลี่ยนมือกันบ่อยๆก็เป็นเรื่องธรรมดานะถ้าเป็นเจ้าของเหรียญแล้วคุณเฉลิมก็เก็บมาตั้งแต่แรกเลยเหรียญก็จะไม่ขนาดนี้นึกออกไหมฮะต้องเปลี่ยนมือกันเยอะแล้วอะไรประมาณนั้นฉะนั้นเหรียญนี้ก็ซื้อขายกันหลัก กี่ร้อยละ200 300 400 500นะป้าปายังไม่ได้จำหน่ายขายออกนานละเพราะเหรียญไม่ค่อยเข้ามาเอาใครมีก็ส่งมาได้นะฮะระยะนี้ราคาไม่สูงนะแต่ถ้าสภาพสวยจัดจริงๆแชมป์จริงๆนะฮะก็ได้หลายร้อยอยู่พอสมควรเนาะเหรียญชุด10 บาทที่ระลึกนิกเกิลเนี่ยมีตัวติดหลายเหรียญโอเคนะฮะอ่ะ แล้วหลังจากนั้นมาดูมาวันนี้ยอมทำ น่าจะใช้เวลาคลิปวิดีโอค่อนข้างนานครับเพราะว่าเหรียญคุณเฉลิมส่งมาเนี่ยถือว่าเป็นเหรียญเด็ดเลยแหละวันนี้นะเป็นเหรียญเก่ายุคโบราณค่อนข้างจะ ชัดเจนดีชัดเจนดีเนาะให้ป๋าได้นำเสนอรับซื้อพอดีนะคุณเฉลิมโอเคเนาะขออนุญาตคุณเฉลิมนิดนึงจะจบคลิปแล้วบอกว่านิดนึง <laughs> โอเคท่านผู้ชมฮะอันนี้ให้มาต้องตรวจสอบไหมดูปุ๊บFC ฮะนี่คือเหรียญ ที่บอกว่าหายากนะแต่ราคาซื้อเข้าขายออกราคาขายออกไม่ชัดเจนนะย้อนหลังไปราคาหลักหลายพันปาไม่มั่นใจว่าถึงหมื่นไหมแต่ปัจจุบันวันนี้ไม่มีใครทำราคาให้ถึงความเป็นจริงหรือครึ่งทางความเป็นจริงของราคาประมูลประเมินไว้นี่คือเหรียญ FC ฮะอาจจะไม่แจ่มนะ นี่คือเหรียญเดี๋ยวปาใช้กล้องตัวนั้นดีกว่าเนาะเพราะแสงไฟปาจะไม่สว่างปาไม่มั่นใจว่าจะเห็นไหม FC ครับไฟเขาไม่ค่อย balance กัน FC ฮะเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญ25เป็นเหรียญ50 สตางค์ปี2493นะ ปี2493เดี๋ยวป้าขอตรวจเช็คครั้งหนึ่งว่าใช่เลข0กับเลข5ชิดกันหรือเปล่าแต่ดูแล้วก็น่าจะใช่นะฮะดูพศ248 2493นี่เขาก็เป็นตัวหนังสือหนาป้าว่าน่าจะหนาแล้วแหละป้าดูจากสายตานะฮะเพราะแสงไฟป้าไม่ค่อยสว่างเนาะไม่ค่อยสว่างFC ฮะดูฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะแสงไฟป้าเขาไม่ช่วยป้าเลย <laughs> FC เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเผื่อดับไฟสักดวงหนึ่งแล้วจะพอมองเห็น เดี๋ยวไป FC เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะนิ่งๆนะอย่าหายใจนะ FC นะอยู่นิ่งๆนะฮะFC ฮะ กลั้นหายใจไว้นะฮะเดี๋ยวป้าหาพิกัดก่อน ดูแล้วฮะดูเลข5กับเลข0เนี่ยน่าจะเป็นตัวหนังสือหนาแล้วล่ะนะอ่ะถ้าตัวหนังสือบางนั้นผ่านการใช้งานนี้ก็ซื้อขายกันราคาเหรียญละ3บาทใช่ไหม3บาท4บาทช่องประปาน่ะนะเพราะเขายังไม่ได้รับความนิยมแต่ก็ยังซื้อกันอยู่นะปี2493 FC 50 สตางค์นะแบบบางก็เหรียญละ3บาท4บาทนะถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็อีกราคาหนึ่งอันนี้เป็นตัวหนังสือหนาบล็อกหายากฮะนะนี่เข้ามาเป็นเหรียญที่2เป็นเหรียญที่2ฮะ FC ฮะอันนี้ปะปาคิดว่าน่าจะเป็นตัวหนังสือหนาตัวหนังสือหนาก็เริ่มต้นกันอุ้ยเมื่อก่อนแพงแต่เอาไปประมาณฮะราคาเริ่มต้นเนี่ยนี่ชักจะอยู่ที่300 400ซะแล้วนะ300 400สวยหน่อยก็500เมื่อก่อนเนี่ยเริ่มต้นกันเนี่ยราคาหลัก500ไปจนถึงหลัก 2-3 พันเลย FC ใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วล่ะเดี๋ยวป้าปาได้มาเดี๋ยวป้าปาจะลองนำเสนอออกดูป้าปายอมรับว่าเป็นเหรียญหายากนะฮะบล็อกหายากเลยแหละเนี่ย แต่ว่าราคาก็ยังไม่สูงป้าปายังไม่เห็นใครนำมาขายเหรียญละเป็นหมื่นเลยนะ FC นะเพราะต้องยอมรับว่าเหรียญหายากบางรายการนั้นเขาเป็นเหรียญที่ ยังไม่ได้ถูกนำเสนอบ่อย นะก็น่าจะประมาณนั้นมั้งอ่ะอันนี้เป็นปี41อันนี้ก็ปี41ป้าปาให้ดูอย่างนี้เลยนะเนาะเพราะคลิปวิดีโอเดินทางมาหลายนาทีแล้วอันนี้เป็นปี41เช่นเดียวกันน่าจะเป็นปี41ทั้งหมดไหมเนี่ย FC ฮะนี่ก็ปี41 41เหรียญนี้ก็41อ่ะปี41ฮะเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่2ของเหรียญ10บาท2สีหมุนเวียนนะรองจากปี31ได้มา1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญ4เหรียญ5เหรียญแล้วก็6เหรียญนี่ปี41 FC ฮะ 970,000 เหรียญยังไม่ถึงล้านดีนะถ้าถามว่าราคาจะแตะหลักหมื่นหลักพันไหมเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะถ้าอยู่ NC ก็ไม่แน่สำหรับหลักพันนะแต่หลักหมื่นเนี่ยแตะยากเพราะยอดจำนวนการผลิตเขาโอ้โหลอยลำสูงเหลือเกิน 970,000 เหรียญก็จะล้านเหรียญแล้วไงนะเหรียญที่จะมีราคาหลักพันกี่พันถึงหลักครึ่งหมื่นหลักหมื่นไปเนี่ยก็ต้องเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาราวๆสัก500เหรียญถึง <coughs> ปะว่า หลักพันเหรียญนะจะกี่พันเหรียญนะถ้าถึงหมื่นเหรียญแล้วเนี่ยโอกาสที่จะถึงครึ่งหมื่นเนี่ยค่อนข้างยากนะโอเคเนาะก็แนะนำให้เก็บกันนะก็ยังพอเก็บกันได้ฮะเอาไป ไว้เก็งราคากันเนาะอ่ะโอเคนะฮะวันนี้ปอปาได้มาถือว่าเหรียญเด็ดกันทั้งหมดเลยปอปาตีให้เป็นเหรียญเด็ดกันทั้งหมดเลยปอปาฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญคุณเฉลิมใช่ไหมคุณเฉลิมเหยียดกระโทก ก็ขอบคุณเจ้าของเหรียญด้วยแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสรุปภาพรวมตรงนี้เหรียญตรงเนี้ย FC ฮะปี41เหรียญ ของการลูกเสือโลกที่ราคา10บาทแล้วก็ร5ตราแผ่นดินจะมีรสหรือไม่มีรสฮะปอปารับซื้อทั้งหมดนะฮะสภาพใช้งานได้ส่งต่อได้นะแล้วก็เนี่ยเหรียญร7ใช่ไหมฮะแล้วก็เหรียญ บล็อกตัวหนังสือหนาใช่ไหมปอปารับซื้อทั้งหมดเลยโอเคเนาะ ดูแล้วก็บล็อกหนาท่านผู้ชมฮะบล็อกหนาอยู่แล้วแหละตัวหนังสือก็หนาด้านล่างเนาะใครดูเป็นฮะเคยศึกษามาก็จะรู้ ผ่านไปเกือบ20นาทีฮะนะใช้เวลานานมากสำหรับคลิปวิดีโอนี้พ่อปายืมเหรียญของคุณเฉลิมบอกกล่าว FC ทางบ้านด้วยไงนะอยากจะรู้ความจริงนะฮะเหรียญราคาเริ่มต้น นะราคาเริ่มต้นไม่ใช่จะเริ่มต้นหมดทุกเหรียญนะฮะชนิดราคานั้นราคาเริ่มต้นปอปาบอกทุกชนิดราคาฮะถ้าเหรียญเบี้ยวเหรียญบิดเหรียญหน้าบูดมาหาปอปาเนี่ยปอปาไม่ใช่ให้ราคาเริ่มต้นนะไม่รับซื้อด้วยปอปารู้ฮะเหรียญทุกวันนี้ จะ เทออกโดยเหรียญที่เน่าออกมาระยะนี้จะมีเหรียญเน่ามาเยอะปอปาขอ กราบขอโทษก็แล้วกัน FC ที่ปอปาใช้คำหยาบๆก็คือภาษาเหรียญบางครั้งเขาจะเรียกเหรียญเน่าเหรียญเน่าคือหมายความว่าไม่ใช่ผ่านการใช้งานส่งต่อได้นะก็ผ่านการใช้งานแบบส่งต่อไม่ได้เลยฉะนั้นต้องระวังนะฮะใครที่มาถามราคาเริ่มต้นปอปารับซื้อเท่าไหร่ถามเสร็จแล้วบางทีปอปาลืมใช่ไหมแอดมินลืมแล้วคุณก็จะไปหาจับเหรียญใช่ไหมไปหากว้านเหรียญมาแล้วจะนำเหรียญเสียมาขายช่องของปอปาเนี่ยไม่ได้ราคาเริ่มต้นทุกเหรียญทุกชนิดราคาทุกราชการนะปอปาบอกไว้ก่อนนะฮะบางครั้งปอปาไม่รับซื้อเลยฉะนั้นก็ปอปาแนะนำฮะอย่าไปเสี่ยงนะไปซื้อเหรียญนะฮะไปดูสภาพผิวเหรียญเรียบร้อยก่อนอาจจะซื้อราคาแพงนิดนึงถ้าเรามั่นใจว่าเหรียญดีเราติดตามช่อง YouTube ต่างๆเขารับซื้อราคาเท่าไหร่แล้วก็ไปหาเหรียญดีนะ เพราะปอปาเป็นห่วงว่าจะมาขายช่องของปอปาปอปาบอกตรงๆเลยนะฮะฉะนั้นก็เป็นห่วงนะฮะอย่ายอมขาดทุนอย่ายอมเสี่ยงฮะปกติก็เสี่ยงกันอยู่แล้วฉะนั้นก็อย่าเสี่ยงไปมากกว่านั้นเลยนะถ้าท่านรับซื้อมาราคาถูกจัดก็ไม่เป็นไรปอปาไม่ได้บอกว่าอย่าไปซื้อหมดทุกเหรียญนะถ้าท่านรู้ว่า ราคาถูกจัดๆเนี่ยพอจะมามีที่ปล่อยปอปาก็แนะนำฮะหากำไรกันไปเนาะก็โอเคประมาณนั้นแหละเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันคลิปนี้สวัสดีครับ